เจอของดีอีกแล้วครับเพื่อน ตัวนี้นะครับ ที่ไปที่มาก็คือว่า เราก็ดูสวนผักพวกมันอยู่ ทำทีไรก็งามทุกที งามกว่าบ้านกว่าช่องเขา ก็เลยถามมันว่า มันมีอะไรดีๆหรือเปล่า แล้วมันก็ให้สองขวดนั่นแหละครับมาเพื่อนๆ เรามาดูผลงานครับให้มานานแล้ว เพิ่งมาทดลองพ่นนะครับ เพิ่งได้ปลูกผักแล้วก็ ก็คือไม่เชื่อนะครับ ก็เลยยังไม่ทดลองก็ใช้วิธีเดิมๆของตัวเองอยู่ เพื่อนๆดูนะครับ ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างว่า ไอ้ที่พ่น ไอ้ที่พ่นยาตัวนั้น ไอ้ที่พ่นฮอร์โมนตัวนั้นกับที่ไม่พ่นมันแตกต่างกันยังไงนะครับ แปลงพวกนี้ไม่ได้พ่นนะครับ ทดลองดูหน่อยเดียวเพื่อนๆ ทดลองดูหน่อยเดียว เดี๋ยวไปดูกันครับ เพื่อนๆดูนะว่าไอ้แปลงผักตัวเนี้ยมันจะมองเห็นเป็นพุ่มเป็นพุ่มแล้วก็มองเห็นพื้นดินอยู่นะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้พ่นนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้พ่น แปลงนี้ก็ยังไม่ได้พ่น ดูแปลงที่พ่นนะครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ คุมดินหมดแล้ว แล้วเราไปดูใบกันใหญ่มาก ยาวกว้างนะครับ ใบใหญ่ แล้วก็ยาวแล้วก็กว้างนะครับ ดูนะครับ เบอร์เลอบาร่าโอเคว่าหน้านี้มันก็หน้าหนาว แต่มันงามผิด ผิดจากไอ้ที่ไม่ได้พ่นนะครับเพื่อนๆ สุดยอดเลยของมัน วันนี้จะพ่นทั้งแปลงแล้วครับ เห็นผลแล้ว ดูนะครับ ตรงนี้คือแปลงที่พ่นนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ แปลงนี้ แปลงใกล้กันยังไม่ได้พ่นอ๋อก็ไม่ได้พ่น แต่ว่ามันอาจจะมีไอระเหยมา ไม่ได้พ่น มันจะเป็นพุ่มเล็กๆนะครับ ที่ไม่ได้พ่น ใบมันจะไม่ยาว ใบจะไม่กว้างไม่ยาว เดี๋ยวมาขึ้นมาดูความแตกต่างให้ชัดเจนในมุมบน เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบใส่กัน ไม่ได้พ่น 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 แปลงนี้พ่นครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ การันตีว่าดีแน่นอนนะครับ ถ้าแบบนี้ เห็นผลจากแปลงทดลองแล้ว ดูนะครับ ดูความแตกต่างนะ เอาอีกรอบ ก็คือจะมองเห็น มองเห็นดิน แล้วก็ผักก็จะเป็นพุ่มพุ่ม พุ่มใครพุ่มมัน นี่ครับ คุมกันไปหมดแล้ว ใบยาวใบกว้างใบใหญ่ สนใจทักมาเดี๋ยว ไปจัดหากับมันมาฝาก หน้านี้หน้าหนาวผักมันทำง่ายครับ เราจะเอามาใช้หน้าแล้งกัน ผักใบสั้นๆคงจะแก้ปัญหาได้